Qin Jun บทที่589ไม่ใช่เพื่อนของฉันสักหน่อยพี่หัวเป็นคนแบบไหนเขาเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เขายืนขึ้นหยิบขวดไวน์ในมือขึ้นอีกครั้งและเดินไปหาเถียนยอวี่ทีละก้าว ในบรรดาคนเหล่านี้คนที่แกล้งทำเป็นอวดดีได้มากที่สุดคือเถียนยอวี่ซึ่งเป็นคนที่พี่หัวจะปะทะด้วยและเขาค่อนข้างไม่เคารพต่อคุณฉินในระหว่างกระบวนการทั้งหมด จะเห็นได้ว่าแม้ว่า Qin Jun และฝูหรงหรงจะไม่ได้อยู่ใกล้กันมากนักแต่ Qin Jun ก็ระมัดระวังที่จะปกป้องเธอดังนั้นเขาจึงสามารถพูดได้ว่าคนเหล่านี้สามารถเคลื่อนไหวได้ยกเว้นเธอ แต่เถียนยอวี่และคนอื่นๆต่างกันพวกเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Qin Jun และพวกเขายังแซงอวดดีทำเป็นว่ามีอำนาจกับคุณฉิน พี่หัวหายใจไม่ออกในตอนแรกดังนั้นเขาจึงแค่นเสียงเหือกกับพวกเขา ใบหน้าของเถียนยอวี่ซีดและใบหน้าของเขาอับอายมากเมื่อยืนขึ้น พี่หัวหยิบขวดไวน์และเดินไปหาเถียนยอวี่พูดด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายบนใบหน้าของเขา ฉันให้เวลาแก 2-3 นาทีแกสามารถขอให้พ่อโทรหาใครสักคนจำสิ่งที่แกพูดเมื่อตอนที่แกด่าฉันบนฟลอร์เต้นรำได้ไหม ใบหน้าของเถียนยอวี่ซีดลงทันทีพี่หัวพี่หัวให้โอกาสผมด้วยพี่หัวพี่หัวพูดอย่างเย็นชาฉันให้โอกาสแกฉันไม่ได้บอกเหรอว่าจะให้เวลาแก 2-3 นาที หลังจากพูดจบพี่หัวก็วางมือของเถียนยอวี่ลงบนโต๊ะแล้วเจาะเข้าไปด้วยขวดที่แตก เถียนยอวี่กรีดร้องและขวดแก้วในมือของพี่หัวเจาะหลังมือของเถียนยอวี่ พี่หัวเยาะเย้ยโทรสิบอกพ่อของแกหน่อย5 นาที1 นิ้ว ใบหน้าของเถียนยอวี่น่าเกลียดมากและเขาก็กดโทรศัพท์โทรหาพ่ออย่างรวดเร็วเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆอยากจะออกไปเมื่อพวกเขาเห็นมันแต่พี่หูมองพวกเขาและลูกน้องทั้งหมดก็ล้อมรอบพวกเขาด้วย เขาเยาะเย้ยฉันปล่อยพวกแกไปแล้วเหรอเมื่อกี้แกด่าฉันว่ายังไงฉันจะจัดการกับพวกแกทีละคน ใบหน้าของลูกคนรวยเหล่านั้นกลายเป็นคนน่าเกลียดมากพี่หัวคนนี้โหดร้ายเกินไปแม้แต่พ่อของเถียนยอวี่ก็ยอมแพ้และภูมิหลังครอบครัวของพวกเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าเถียนยอวี่มากนักดังนั้นพวกเขาคงจะโชคร้ายกว่านี้ หรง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 ช่วยพวกเราด้วยพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องขอร้องฝูหรงหรงในตอนนี้ มีเพียงฝูหรงหรงเท่านั้นที่สามารถคุยกับ Qin Jun ได้หากพวกเขาขอร้องโดยตรงกับ Qin Jun ฉันเกรงว่า Qin Jun จะไม่สนใจพวกเขา ความหวังทั้งหมดถูกตรึงไว้ที่ Qin Jun ฝูหรงหรงกล่าวว่า Qin Jun นายช่วยพวกเขาได้ไหม พวกเขาเป็นเพื่อนของฉันฝูหรงหรงมักเรียกชื่อของ Qin Jun ด้วยนามสกุลและรู้สึกเหมือนต้องการคุยกับเขา แต่เมื่อเห็น Qin Jun นั่งอยู่ตรงกลางของผู้หญิงที่มีอำนาจสองคนนี้ เธอไม่สามารถพูดได้นิดหน่อยแอละมันก็ผิดเล็กน้อยที่จะคุยกับ Qin Jun อีกครั้งในเวลานี้ ท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณต้องการถามคนอื่นคุณควรมีทัศนคติที่ดีขึ้น Qin Jun เหลือบมองเธอเบาๆและพูดว่า มันเป็นเพื่อนของเธอไม่ใช่เพื่อนของฉัน ฉันรับผิดชอบความปลอดภัยของเธอเท่านั้น ฉันไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ นาย ฝูหลงหลงรู้สึกโกรธเล็กน้อยนายไม่ได้รู้จักผู้หญิงสองคนนี้เหรอมีอะไรดูถูกไม่ได้ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้มันหยิ่งผยองมาก Qin Jun สนทนาสั้นๆกับเหลยหงและคนอื่นๆจากนั้นเขาก็พร้อมที่จะกลับไป เหลือบมองฝูหลงหลงแล้วพูดว่า กลับไหมไม่งั้นฉันจะกลับเองแล้วนะ เขาไม่ต้องการจะอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว กลับไปก่อนจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าฝูหลงหลงไม่กลับงั้นก็ให้เหลยหงอยู่ที่นี่ต่อเธอก็จะไม่มีอันตรายใดๆสำหรับฝูหลงหลงแล้ว Qin Jun ไม่มีความรู้สึกต่อฝูหลงหลง ยกเว้นเพื่อความปลอดภัยของเธอและไม่ต้องการอยู่กับเธอ ฝูหลงหลงคิดอยู่ครู่หนึ่งกัดริมฝีปากและเดินตาม Qin Jun ออกไป ด้วยคนจำนวนมากที่นี่เพิ่งเห็นรูปลักษณ์ที่ดุร้ายของพี่หัว และรู้สึกว่ามันยังอันตรายอยู่เล็กน้อย ถ้าเธอไม่ไปอาจมีอันตรายบางอย่าง ฝูหลงหลงติดตาม Qin Jun เข้าไปในรถ ใบหน้าของเธอมืดมนและไม่พูดอะไร นายฉินนี้ไม่ไว้หน้าของเธอจริงๆในวันนี้ยังไงก็ตามตัวตนของพวกเขายังคงเกี่ยวข้องกันเล็กน้อย Qin Jun เป็นคู่หมั้นในนามของเธอ แม้ว่าเธอตั้งใจจะหย่าแต่เธอก็ยังไม่ต้องการให้เขาฉีกหน้า ฝูหลงหลงรู้สึกรำคาญมากที่ Qin Jun ไม่ไว้หน้าของเธอมากนัก เธอสูดลมหายใจและหลับตาลงโดยตรงขณะนั่งอยู่ในรถ ที่บ้านไม่มีใครคุยกับใครเลย Qin Jun รู้สึกสบายใจการคุยกับฝูหลงหลงค่อนข้างเหนื่อย และจะดีกว่าที่จะไม่พูด หลังจากเข้าไปในบ้านพบว่าทั้งห้องของตระกูลฝูถูกจัดวาง และดูยิ้มแย้มแจ่มใส Qin Jun ถาม ลุงฟู่งานอะไรเหรอครับทำไมมีความสุขจัง ฝูเสี่ยวเฟิงกล่าวว่า คุณปู่ของหลงหลงจะมีวันเกิดครบรอบ 70 ปีของเขาในวันพรุ่งนี้ตระกูลฝูของเราอยู่ในสภาพดีดังนั้นเราวางแผนที่จะทำมันในวันพรุ่งนี้ ญาติและเพื่อนๆมากมายจะมาเยี่ยมเยียนฉันยังเชิญคนใหญ่ 2-3 คนด้วยฉันไม่รู้จะเชิญได้หรือเปล่า Qin Jun ร้องออกมานั่นแหละคือวิธี เดิมที Qin Jun กำลังจะจากไปในคืนนี้ แต่ตอนนี้เขาตามทันแล้วเขาจะจากไปในวันนี้ซึ่งค่อนข้างไม่สุภาพ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ลุงฟูอยากชวนใครครับ โดยไม่รอให้ฝูเสี่ยวเฟิงพูดฝูหลงหลงก็พูดขึ้นอย่างเย็นชา จะเชิญใครมานายก็มาไม่ได้ทั้งนั้น นายคิดว่านายรู้จักกับสองคนนั้นแล้วตัวเองจะสุดยอดมากเลยใช่ไหม ตระกูลฝูของฉันมีชื่อเสียงแบบที่นายคาดถึงได้เหรอ ฝูหรงหรงหายใจไม่ออกครู่หนึ่งและในที่สุดก็เลิกยุ่งกับ Qin Jun ในขณะนี้ และในที่สุดก็พบโอกาสที่จะพูดอะไรบางอย่างกับเขา ฝูเสี่ยวเฟิงขมวดคิ้วและกล่าวว่า หรงหรง อย่าพูดน่าเกลียดอย่างนั้นสิเสี่ยวฉินก็แค่ถามเฉยๆเอง ฝูเสี่ยวเฟิงกล่าวว่า เราอยากจะเชิญถงฟางโจวจากจังหวัดใกล้เคียงบอสถง แต่ฉันติดต่อใครสักคนบอสถงไม่เคยตอบกลับซึ่งทำให้ฉันรู้สึกหดหู่ใจมากขึ้น ถงฟางโจวไม่ชอบตระกูลฝูในตอนแรก และมีความแค้นกับตระกูลฝูเหตุผลที่ช่วยตระกูลฝูทั้งหมดเป็นเพราะ Qin Jun ตอนนี้ตระกูลฝูเชิญเขาแล้วถงฟางโจวจะปฏิเสธโดยธรรมชาติ Qin Jun พยักหน้าโดยไม่สนใจฝูหรงหรง ในเมื่อลุงฟูต้องการเชิญเขาผมจะช่วยเองครับ เมื่อได้ยินคำพูดของ Qin Jun ฝูหรงหรงก็แค่นเสียงเหืออย่างเย็นชา นายไม่จำเป็นต้องโอ้อวดก็ได้นะ แม้ว่านายจะรู้จักเหลยหงและไห่เหยาเหยา นายคิดว่านายรู้จักพวกเขาทั้งหมดเลยหรือไง ถงฟางโจวเป็นหัวหน้าของจังหวัดใกล้เคียง เขาเก่งกว่าเหลยหงแม้ว่าจะชวนเขามาเขาจะไม่ไว้หน้านายแม้แต่นิดเดียว ฝูหรงหรงพูดถูกฝูเสี่ยวเฟิงก็พยักหน้า หรงหรงพูดถูกอาจมีความหวังสำหรับผู้อื่นที่จะเชิญ แต่เหลยหงไม่สามารถไปเชิญได้อย่างแน่นอน บอสถงยิ่งใหญ่มากหากเหลยหงไปเชิญมามันจะแสดงให้เห็นว่าเราไม่เคารพเขา บอสถงจะไม่มาแน่นอน ช่างมันไปเถอะถ้าเขาไม่มาก็ไม่เป็นไรฉันแค่รู้สึกเสียใจนิดหน่อย Qin Jun ยิ้มจางๆและไม่พูดอะไรเลยพวกเขาจะเชื่อหรือไม่ เหตุผลที่ตระกูลฝูมอบวันเกิดครบรอบ 70 ปีให้กับชายชรานั้นส่วนใหญ่เป็นเพราะวิกฤตของตระกูลฝูได้รับการแก้ไขแล้ว พวกเขาไม่รู้ว่าตอนนี้คนที่แก้ไขวิกฤตนี้คือ Qin Jun พวกเขาคิดว่าเป็นคุณถงที่ช่วยเขาออกไป ดังนั้นพวกเขาจึงอยากใกล้ชิดกับคุณถง โดยหวังว่าจะได้รู้จักเขาในครั้งนี้ น่าเสียดายที่บอสถงไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปมองเห็นได้ หลังจากที่ Qin Jun เข้ามาในห้องเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วโทรหาบอสถง ถงฟางโจวรับสายด้วยน้ำเสียงที่เคารพเป็นพิเศษ คุณฉินนี่คือถงฟางโจวคุณมีคำสั่งอะไรครับ ความเคารพของถงฟางโจวนั้นแตกต่างจากคนอื่น ต้วนเป่าตงและคนอื่นๆเคารพ Qin Jun เพราะตกใจ และถงฟางโจวเคารพ Qin Jun เพราะชีวิตเล็กๆของเขาถูกบีบอยู่ในมือของ Qin Jun แอละมันก็ตรงไปตรงมามากขึ้น Qin Jun กล่าวว่า นายทานตระกูลฝูกำลังฉลองวันเกิดครบรอบ 70 ปีของเขาในวันพรุ่งนี้และฉันอยากจะเชิญนายมา ถงฟางโจวผงะและเข้าใจทันที โอเคครับคุณฉินพรุ่งนี้ผมจะไปถึงอย่างตรงเวลา บทที่ 590 มอบของขวัญถงฟางโจวถือว่าเป็นบุคคลที่มีสถานะสูงมากกว่าใครๆ แม้ว่าในกรณีนี้แล้วเขาจะเทียบไม่ได้กับไห่เหยาเหยาและเถียนเจียอินและเกรงว่าเขาอาจไม่มีอิทธิพลเท่ากับสองคนนี้เมื่อพูดจริงๆ แต่ความแข็งแกร่งของถงฟางโจวนั้นแข็งแกร่งมาก เขาเป็นหางเสือของจังหวัดใกล้เคียงที่คนเดียวคุมทั้งเมือง ถ้าไม่ใช่เพราะถงฟางโจวที่จะช่วยฉุดพวกเขาไว้ เกรงว่าตระกูลฝูคงจะจบลงอย่างน่าสังเวช และบางทีพวกเขาอาจจะถูกกำจัดออกไปเหมือนตระกูลฉินในตอนนั้น ดังนั้นตงฟางโจวจึงเป็นผู้กอบกู้ของพวกเขา และไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยที่จะบอกว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณของพวกเขา ความเคารพที่มีต่อลูกประธานถงนั้นไม่มีใครเทียบได้ ชายชราตระกูลฝูออกไปทักทายเขาด้วยตัวเอง และส่วนตระกูลฝูคนอื่นๆก็ตามมาข้างหลัง เมื่อเดินไปถึงประตูก็เห็นถงฟางโจวพาคนสองสามคนมาที่นี่ด้วย และเขาก็ถือของขวัญบางอย่างไว้ในมือ ชายชราตระกูลฝูรู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ประธานถง คุณมาก็ถือว่าดีมากแล้วยังจะนำของขวัญมาด้วยอีกทำไม ใบหน้าของถงฟางโจวดูไร้อารมณ์แท้จริงแล้วเขาไม่มีความประทับใจที่ดีต่อตระกูลฝูแต่อย่างใด หากไม่ใช่เพราะคำสั่งของคุณฉิน ถงฟางโจวคงจะกำจัดพวกเขาไปนานแล้ว ถงฟางโจวเพียงแค่ฮออืมแค่คำเดียว และยื่นของขวัญให้โดยตรงจากนั้นก็เดินเข้าไปในบริเวณลานกว้าง ทุกคนในตระกูลฝูต่างรู้จะทำตัวอย่างไรดี ประธานถงก็คือประธานถงเขามีพลังและเขาแตกต่างจากนักธุรกิจอย่างพวกเขาอย่างสิ้นเชิง ประธานถงเข้าไปในสนามและทุกคนก็รีบตามไป หลังจากที่ประธานถงเข้ามาเขาก็เดินตรงไปหา Qin Jun ทันที เขาเดินไปหา Qin Jun และก้มศีรษะด้วยความเคารพ คุณชายฉิน ฉากนี้ทำให้เกิดผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างมากต่อสมาชิกตระกูลฝูและแขกที่มาร่วมงาน ราวกับว่าพวกเขากำลังถูกแช่แข็ง ประธานถงเรียก Qin Jun เป็นคุณชายฉินอย่างนั้นเหรอ นับถือขนาดนั้นเลยหรือ นั่นคือประธานถงหรือที่ใครๆก็เรียกกันว่าลูกพี่ถงเชียวนะ ถงฟางโจวแตกต่างจากคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิงด้วยความสามารถของเขาแล้วต่อให้เป็นคนที่รวยที่สุดของประเทศหรือเจ้าของธุรกิจใหญ่ที่สุดในเมืองอย่างพวกเขาก็เป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เขาแสดงความนับถือเช่นนี้ได้ แต่สุดท้ายถงฟางโจวก็ให้ความเคารพต่อ Qin Jun Qin Jun เป็นใครกันแต่เขาเป็นแค่นายน้อยตกอับเท่านั้นเอง แม้ว่าตระกูลฉินในตอนนั้นจะยังอยู่ แต่ถงฟางโจวก็ไม่น่าจะให้ความเคารพต่อคนนายน้อยของตระกูลฉินเช่นนี้หรอก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฝูเสี่ยวเฟิงเองก็ยังสับสนเล็กน้อย เขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่นแต่ถงฟางโจวนั้นถือเป็นแขกคนสำคัญของตระกูลฝูของพวกเขา ฝูเสี่ยวเฟิงรีบก้าวไปข้างหน้าและกล่าวว่า ประธานถงฉันชื่อฝูเสี่ยวเฟิงการมาที่นี่ของคุณทำให้ตระกูลฝูของเรานั้นรู้สึกเป็นเกียรติจริงๆโปรดเชิญด้านในเถอะครับอย่าเสวนากับคนไม่เอาไหนให้เสียเวลาเลย หลังจากที่ฝูเสี่ยวเฟิงพูดจบถงฟางโจวก็ขมวดคิ้วทันที คนไม่เอาไหนงั้นเหรอ คุณว่าใครเป็นคนไม่เอาไหนนะ เมื่อได้ยินเช่นนี้ Qin Jun ก็ยิ้มจางๆ คนไม่เอาไหนที่พวกเขาพูดถึงน่าจะเป็นฉันนี้แหละ ถงฟางโจวชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นก็ขมวดคิ้วเป็นปม ฝูเสี่ยวเฟิงยิ้มจางๆ เหอะเหอะเขาเป็นเพื่อนจากแดนไกลของครอบครัวของเรา อีกไม่นานเขาก็จะกลับแล้วอย่าไปสนใจเขาเลยครับเชิญประธานถงด้านในเถอะครับ ฝูเสี่ยวเฟิงแสดงความกระตือรือร้นของเขา เขาไม่ต้องการเสียเวลากับการพูดถึง Qin Jun ดังนั้นเขาจึงรีบเชิญประธานถงเพื่อเข้าไปในบ้าน แต่ทันใดนั้นสีหน้าของประธานถงก็มืดมนลงทันทีและเขาก็พูดอย่างเย็นชาว่า นี่ไม่ใช่ว่าพวกคุณกำลังเข้าใจผิดอะไรอยู่ใช่ไหม ใครช่วยครอบครัวของคุณนี่หรือว่าพวกคุณไม่เคยสำนึกเลยเหรอ ฝูเสี่ยวเฟิงตกตะลึงครู่หนึ่งคิดว่าประธานถงกำลังพูดถึงตัวเขาเอง เขาจึงตอบอย่างรวดเร็วว่า ประธานถงพวกเราเคยถามเรื่องนี้มาก่อนแล้ว และเราก็รู้ว่าคุณเป็นคนช่วยเราไว้ ครอบครัวฝูของเรารู้สึกขอบคุณคุณมาก ประธานถงหัวเร่อเยาะ นี่คุณเข้าใจผิดแล้วคนที่ช่วยพวกคุณไว้ไม่ใช่ฉันที่ ฝูเสี่ยวเฟิงนิ่งครู่หนึ่ง ไม่ใช่คุณถ้างั้นใครกัน ฮ่าฮ่าอย่าล้อเล่นเลยครับประธานถงเรารู้ว่าเป็นความช่วยเหลือจากคุณ ถงฟางโจวหัวเราะเยาะ ตระกูลฝูของคุณสมองตายจริงๆ คุณคิดว่าจากความคับข้องใจของเรานั้น ฉันจะช่วยคุณได้งั้นเหรอ คำพูดของถงฟางโจวทำให้ใบหน้าของตระกูลฝูมืดมนลงทันที อันที่จริงถงฟางโจวมีความขุ่นเคืองใจเล็กน้อยกับตระกูลฝู ทุกคนเองก็รู้ว่ากันดีแต่ที่ถงฟางโจวช่วยเหลือตระกูลฝูไว้นั้น ไม่มีใครรู้ได้เลยว่าเพราะอะไร แต่ตอนนี้เมื่อได้ยินที่ถงฟางโจวพูดแล้ว ดูเหมือนว่าที่จริงแล้วเขาจะไม่ค่อยเต็มใจช่วย ดูเหมือนนะว่าเขาจะได้รับความไว้วางใจจากคนอื่นหรือถูกบังคับโดยคนอื่น ฝูเสี่ยวเฟิงถามด้วยท่าทางสง่างามและอึดอัดเล็กน้อย ประธานถงได้โปรดชี้แจงด้วยว่าสรุปแล้วเป็นใครกันที่ยินดีช่วยตระกูลฝูของฉัน Qin Jun กล่าว ฉันเอง เมื่อ Qin Jun พูดฝูหรงหรงก็จ้องมองเขาทันที พูดอะไรของคุณ คุณมีสิทธิ์ไทยอะไรถึงได้กล้าพูดแทรกขึ้นมาให้เวลาแบบนี้ ฉันคิดว่าถอนหมั้นแล้วฉันก็ควบคุมคุณไม่ได้ใช่ไหม ฝูหรงหรงรู้สึกว่าเธอสูงกว่า Qin Jun เพราะเธอคิดว่า Qin Jun กำลังวางแผนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกในตระกูลของเธอในครั้งนี้ หรือเมื่อเข้ามาเป็นคนในตระกูลแล้ว จะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครอย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าฝูหรงหรงสามารถสั่งลงโทษเขาได้ แม้ว่าเขาจะถอมั่นแล้วก็ตามฝูหรงหรงก็ยังรู้สึกว่าความยิ่งใหญ่ของเธอยังคงอยู่ Qin Jun เยาะเย้ยเมื่อได้ยินคำพูดนั้นของฟู่หรงหรง คุณจะควบคุมฉัน คุณคิดว่าคุณเป็นใคร คุณคิดว่าคุณสวยขึ้นนิดหน่อยและมีคุณสมบัติบางอย่างงั้นเหรอ ฟู่หลงหลงคุณเป็นคนหลงตัวเองเกินไปแล้วผู้หญิงที่อยู่ข้างๆฉันทั้งสวยและสูงส่งกว่าคุณมาก ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าคุณไปเอาความหยิ่งผยองนี้มาจากไหนกัน หลังจากที่ Qin Jun พูดจบใบหน้าของฝูหลงหลงก็ดูน่าเกลียดขึ้นทันที แก กล้าดียังไงมาด่าฉัน แกกำลังรนหาที่ตาย หลังจากพูดจบฝูหลงหลงก็รีบขึ้นและจะตบ Qin Jun เธอโกรธมากตั้งแต่ยังเล็กไม่มีใครกล้าพูดแบบนั้นกับเธอ Qin Jun ก็แค่ลูกเขยคนหนึ่งกล้าว่าเธอแบบนี้ก็เหมือนนะว่าเขากำลังมองหาความตาย และแน่นอนว่าฝูหลงหลงไม่มีโอกาสทำแบบนั้นกับ Qin Jun ก่อนที่ฝ่ามือนั้นจะถูกหน้าของ Qin Jun ประธานถงก็ก้าวไปข้างหน้าและเตะเธอเข้าอย่างจัง บูม เขาเตะเข้าที่ท้องของฝูหลงหลงแล้วเตะฝูหลงหลงออกไปโดยตรงทันทีทันใด ฝีมือของประธานถงนั้นแม้แต่ผู้ชายที่แข็งแกร่งก็ยังรับลูกเตะของเขาไม่ได้ ฝูหลงหลงที่ถูกเตะออกไปและล้มลงไปกองกับพื้นก็มีใบหน้าที่ซีดเซียวมาก ฟู่หลงหลงนอนอยู่บนพื้นพร้อมกับเหงื่อที่ไหลบนศีรษะ เธอกำท้องไว้และไม่กล้าขยับ ในเวลานี้ตระกูลฝูตกตะลึงมากและไม่คิดเลยว่าประธานถงจะทำอะไรกับฝูหลงหลงแบบนี้ ถงฟางโจวถอนหายใจอย่างเย็นชา คุณกำลังรนหาที่ตายจริงๆนี่คือสิ่งที่คุณปฏิบัติต่อผู้มีพระคุณงั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณชายฉินคุณคิดว่าฉันจะดูแลเรื่องยุ่งๆของตระกูลฝูของคุณงั้นเหรอ ครอบครัวฝูของคุณมันน่าตลกจริงๆ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรื่องของตระกูลฝูไม่เกี่ยวอะไรกับฉันอีกต่อไป ครั้งนี้ช่วยพวกคุณไปแล้วและจะไม่มีครั้งหน้าอีกต่อไป ใบหน้าของฝูเสี่ยวเฟิงดูน่าเกลียดอย่างยิ่ง เขากำหมดแน่นใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ประธานถงคุณหมายความว่าที่คุณช่วยตระกูลฝูทั้งหมดเป็นเพราะเห็นแก่หน้าของเขางั้นเหรอ ฝูเสี่ยวเฟิงรับไม่ได้เป็น Qin Jun ได้อย่างไรกัน Qin Jun ก็เป็นแค่นายน้อยตกอับและเขาก็อยู่คนละชั้นกับประธานถงเลย ถงฟางโจวถอนหายใจอย่างเย็นชา แน่นอนว่าเป็นคุณฉินไม่เช่นนั้นคุณคิดว่าฉันจะช่วยคุณงั้นหรือ ตระกูลฝูนี่นี้สมองเสื่อมจริงๆและแทนที่จะรู้สำนึกบุญคุณของเขาคนนี้ แต่พวกเขากลับเสียดสีคุณชายฉินและขับไล่เขาออกไปจากที่นี่ และไหนยังจะเรื่องการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตระกูล ด้วยสถานะของคุณชายฉินอย่าพูดถึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเลย ถ้าสามารถแต่งงานกับตระกูลฝูของคุณได้จริงๆมันจะเป็นพรที่ยิ่งใหญ่มากๆของตระกูลฝูของคุณและจะเป็นทำพวกคุณได้ขึ้นไปบนที่สูงมากๆเลยล่ะ เมื่อเห็นท่าทางที่ตกตะลึงของคนในตระกูลฝู Qin Jun ก็เย้ยหยัน ไม่เป็นไรหรอกตระกูลฉินของฉันกับตระกูลฝูของคุณเราเจ้ากันแล้ว คุณช่วยชีวิตพ่อของฉันในช่วงปีก่อนๆและตระกูลฉินของฉันรู้ดีว่าตอนนี้ฉันช่วยชีวิตตระกูลฝูของคุณซึ่งถือเป็นการตอบแทนความเมตตาของคุณ อย่างที่ผู้เฒ่าฝูพูดไปเมื่อกี้ ทุกวันนี้มีมิตรภาพเก่าที่หายนักนอ เมื่อตอบแทนความบุญคุณนี้แล้วเราทั้งคู่ก็เจ้ากันแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลฝูอีก